สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน ร่วมสร้างสัมพันธ์ไทยลาวให้แน่นเหนียวเล่าข่าวลาวไทยถึงใจถึงอารมณ์ เชิญเข้ามาชม LT Vision ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน ร่วมสร้างสัมพันธ์ไทยลาวให้แน่นเหนียวเล่าข่าวลาวไทยถึงใจถึงอารมณ์ เชิญเข้ามาชม LT Vision ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดีครับ LT Vision ครับ มื้อนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งมื้อที่เราจะต้องร่วมส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติลาวของเรานะครับ เข้าไปแข่งขันซีเกมนะครับที่เวียดนาม มื้อนี้เป็นอีกหนึ่งมื้อนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องที่เป็นชื่อเสียงให้กับทีมลาวนะครับ ทีมสปปลาว ชื่อเสียงดังถึงญี่ปุ่นนะสาวๆญี่ปุ่นกรี๊ดกราดนะครับ วันนี้เชิญพบกับท้าวสุภไซสิทธิสารครับ สบายดี
ໂດຍ
โอเค โอ้โห รู้สึกว่ารอบนี้น้องจะแบบหุ่น slender มากขึ้นนะน้องนะ ไปทำอะไรมาทำไมถึงจ่อยขนาดนี้
<laughs> ตอนนี้ลดน้ำหนักอยู่ ก็เลยจ่อย
อืม อ๋อ ลดน้ำหนัก
โดย โดยยังต้องลดอีก
จ่อยเยอะเลย
โดย
อีก2 โลเลยเหรอ
โดย
โอ้โหเอาเนาะเรามาเข้าเรื่องกันครับ ตอนนี้น้องถามนิดนึงว่าการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ที่เป็นตัวแทนทีมชาติลาวเนี่ยน้องแข่งในกีฬาประเภทไหนแล้วก็รุ่นน้ำหนักขนาดไหนครับ
โดย แข่งกีฬายูโด ในรุ่นน้ำหนัก
ยูโด น้ำหนักเท่าไหร่นะน้องนะเสียงขาด
ลบ60
60 -60 อืม
60 โดย
อืม การเตรียมความพร้อมในครั้งนี้เรามีความเตรียมความพร้อมมานานขนาดไหน
กຽມຄວາມພ້ອມແທ້ໆກໍຫຼັງຈາກແຂ່ງໂອລິມປິກແລ້ວ ເມື່ອປີທີ່ແລ້ວນີ້ເນາະ
อ่า
ກ່ອນພັກຊ້ອມປະມານ 3 ເດືອນ ເພາະວ່າມີອາການບາດເຈັບທີ່ຫົວເຂົ່າ
อ่าใช่ใช่ได้ยินอยู่
ບໍ່ໄດ້ ໂດຍ ແລະ
อ่า
ຊ້ອມແທ້ໆກໍແຄ່ປີນີ້ ເລີ່ມຕັ້ງແຕ່ເດືອນ 1 ປີນີ້ ມີຊ້ອມໄດ້ 4 ເດືອນ
อ๋อ ได้ซ้อมแค่4 เดือนเอง
ໂດຍ
เออแล้วเราคิดว่าไอ้4 เดือนของเราเนี่ยมันเราฟิตทันไหม
ຟິດທັນ ໂດຍ
ทันเนาะ
ໂດຍ
อืมตอนนี้ถ้าเทียบอ่า
ເພາະວ່າ ໂດຍ ເພາະວ່າຕອນ
ตอนนี้ถ้า
ໂດຍ
เชิญเชิญ
ເພາະວ່າຊ້ອມ 4 ເດືອນຢູ່ ແຕ່ວ່າຊ້ອມໃນອັນ ຊ້ອມກັບທີມຊາດຂອງຍີ່ປຸ່ນເນາະ
โอ้โหซ้อมทีมชาติก็คือว่าแสดงว่าซ้อมกับทีมชาติระดับโลกเลยเนาะ
ແມ່ນແລ້ວ
อืม โอเค การแข่งขันซีเกมในครั้งนี้น้องคิดว่า ประเทศ ประเทศไหนที่เป็นประเทศที่เราแบบเราต้องเตรียมความพร้อมอย่างดีเราแบบต้องฟัดกับเขาเยอะอ่ะ
ໜ້າຈະມີຫວຽດນາມເຈົ້າພາບ
อืม อ่า
ເພາະວ່າຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນຄູ່ຕໍ່ສູ້ວ່າເຂົາເຈົ້າຕີຈັ່ງໃດ ໂດຍ ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າວິທີຈັບວິທີຫຍັງເຂົາເປັນຈັ່ງໃດ
อืม ครับ
ຕໍ່ໄປແມ່ນ ໂດຍ ອິນໂດເນເຊຍນີ້ອາດຈະເຄີຍເຈີກັນເທື່ອໜຶ່ງ ແຕ່ກໍເຄີຍຊະນະມາແລ້ວ
อ่า
ໂດຍ ແລະກໍມີໄທ ມີ 3 ປະເທດນີ້ ທີ່ຄິດວ່າເປັນອັນຄູ່ ຕໍ່ສູ້ທີ່ ໂດຍ
อ่า เรา เออที่เราคง
ຕ້ອງ ໂດຍ
ต้องตั้งใจเยอะๆนะต้องตั้งใจเยอะๆใช้สมาธิหลายเลย ความคาดหวังในครั้งนี้ที่เข้าร่วมการแข่งขันซีเกมน้องมองไว้ไหมว่าน้องจะคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งเข้ามาให้ลาว
อำ
เหรียญคำเลยเหรอ
โดย
เอานี้ครับก็เป็นเขาเรียกเป็นกำลังใจในเบื้องต้นแล้วเนาะอย่างน้อยๆเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องมีประสบการณ์นานาชาติมาก่อนอยู่แล้วล่ะแล้วก็ชื่อก็ติดอันดับโลกอยู่แล้วแล้วก็คู่ซ้อมอย่างที่น้องบอกเนาะก็ซ้อมกับทีมของทางญี่ปุ่นซึ่งเขาก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้อยู่แล้วไม่น่ากลัวครับไม่น่ากลัวมากเนาะมันอยู่ที่ผมว่าอยู่ที่เทคนิคชิงไหวชิงพริบในระหว่างการแข่งขัน
โดย
กำหนดการแข่งขันของน้องครับแข่งมื้อไหน
วันที่20
วันที่20เลย
โดยแต่เริ่มแข่งวันที่18 18 19 20ก็จะแข่งมื้อสุดท้าย
แข่งมื้อสุดท้ายแข่งมื้อสุดท้ายนี่ก็คือ
เขาจะแข่งรุ่นเปียดจะแข่งรุ่นมีกาตาคือฟ้อนของญี่ปุ่นแล้วก็มีรุ่นใหญ่รุ่น90
รุ่น 90
หลังจากนั้น โดย
อ๋อก็มาน้อยกว่า60เนาะ
โดย
โอเคแข่งมื้อเดียวรู้ผลเลยไหมครับหรือว่าต้องหลังจากที่ถ้าแข่งแล้วชนะเข้ารอบก็ต้องไปเจอกับผู้ชนะอีก
แข่งมื้อเดียวรู้ผลเลย
เอารู้ผลเลยว่าจะได้เหรียญบ่ได้เหรียญ
โดย
โอเคโอเคถ้าพี่น้องชาวลาวและชาวไทยที่ต้องการที่จะเข้าไปให้กำลังใจน้องสามารถเข้าไปให้กำลังใจที่ช่องทางไหนได้บ้าง
เข้าให้กำลังใจว่าทาง Facebook ก็ได้
ทาง Facebook ก็ได้เนาะ
โดย
ทาง Facebook นี่ก็คือ Facebook อะไรครับน้องบอกไว้ได้เลย
นี่เลยชื่อลาวเลยตัวนี้เลย
ชื่อลาวท้าวสุภไซเลยเนาะ
โดย
โอเคอันนี้อ๋ออันนี้ถ่ายที่ไหนครับญี่ปุ่นบ่
ไทยอยู่ลาว
อ๋ออยู่ลาวแต่หน้าแต่ละคนนี่คือหน้าญี่ปุ่นเลยเนาะ
ทั้งข้างเป็นคนญี่ปุ่นเพิ่นเพิ่งมาสอนอยู่ลาวได้2เดือนนี่แหละ
อ๋อคนนี้ก็คือคนที่สอนที่ลาว
โดยนี่ก็เป็นทีมที่ถ่ายนำกันเป็นทีมชาติของญี่ปุ่นเนาะที่ได้แชมป์โอลิมปิก
โอ้โหอย่างนี้ก็แต่ละประเทศทั้ง3ประเทศนี้ก็คือไม่ต้องคิดหนักแล้วเนาะเพียงแต่ว่าเราก็แค่ตั้งใจให้เต็มที่
โดย
โอ้แต่ละครั้งแต่ละคนก็แสดงว่าที่ผ่านมาน่าจะมีการเตรียมความพร้อมมาดีแล้วล่ะแต่ว่ามันติดแค่ตรงที่ว่าเราบาดเจ็บจากการแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่แล้วแม่นบอก
โดย
อืมแต่ตอนนี้ก็ถือว่าสภาพร่างกาย100%แล้วเนาะ
โดย
โอเค เอาละคราวนี้สุดท้ายอยากจะให้ทางท้าวสุภไซ เชิญชวนพี่น้องชาวลาวแล้วก็ชาวไทยนะครับคนที่อยากจะเชียร์เราให้เข้ามาสนใจให้เข้ามาเชียร์ทีมชาติ ลาวแล้วเชียร์กับน้องสุภชัยเชิญชวนเลยครับ
อยากขอเชิญชวนทั้งคนลาวและคนไทยเนาะ เพราะว่า ให้มา ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ ในมื้อแข่ง บางทีอาจจะ ตอนแข่งอาจจะไลฟ์สดทางงาน Facebook
อ่า
โดย
ครับ
เข้าไปเบิ่งทางได้
อืม
เดี๋ยวบางทีเราจะแชร์
อืม อ่า ในวันแข่งขันก็คือถ้ามีโอกาสก็จะไลฟ์สดนะครับ
โดย
อืม ได้ครับซึ่ง LT Vision ก็อาจจะดูอาจจะขออนุญาตแล้วก็ลองดูอาจจะลิงก์แชร์ลิงก์หรืออาจจะแชร์สดไปด้วยเนาะให้ทางพี่น้อง
โดย
ชาวลาวและก็ชาวไทยดูเผื่อใครไม่สะดวกตรงไหนก็ว่ากันไป
โดย
เอาละโอเคครับสำหรับวันนี้ก็รบกวนท้าวสุภไซนะเพียงแค่นี้เพราะว่าเห็นว่าจะต้องไปซ้อมต่อเนาะ
โดย
เออมีคิวเดินทางไปมื้อไหนครับ
วันที่ 15 วันที่
เดินทาง 15นี้ก็จะเดินทางไปเวียดนามเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับส่งใจเชียร์ทีมชาติลาวแล้วก็เชียร์น้องสุประชัยนะครับให้คว้าเหรียญคำนะมาเยอะๆเลยนะครับให้กับทีมชาติลาวนะครับ
โดย
โอเคน้องสำหรับมื้อนี้ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย ได้
โอเคสบายดี
สบายดี